ที่เป็ดกะทิอะไรก็ว่าไปวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนู เป็ดย่างคาร์เนชั่น นี่ครับ เนี่ย เราจะทำจิ้มผมขอลองปาดกินหนังกรอบๆมันก่อนนี่โอ้โหหนังกรอบเลยครับ นี่เหมือนเหมือนหนังเป็ดหนังกรอบเลยจะกินอะไรมันกรอบๆก็กินไปก่อน โอ้โหหนังโอ้ยฮอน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 หนังอย่างนี้เลยหนังแบบกรอบๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วไป สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพาเที่ยวนะครับวันนี้โอ้ยลืม ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับวันนี้จะมาจัดเมนูสงกรานต์ปีนี้ อ่าเรื่องของหลายอย่างเนาะโรคติดต่ออะไรก็เยอะครับก็เลยจะมาทำเมนู อ่า อยู่ ลำน้ำกกครับบรรยากาศวิวดีมากวันนี้ลุงเด่นยึดอ่าวที่นี่ไว้เลยนะครับบรรยากาศดีก็จะมาจัดเมนูซะหน่อยนี่ โอ้ เป็ดย่าง นะครับ บรรยากาศดีๆเลยนี่ที่ลำน้ำกกเราจะทำเมนูเป็ดย่างย่างเป็ดกันครับนี่ โอ้โห ย่างเป็ดเขาทำไก่กะทิ เอ้ยทำ อะไรอะไก่กะทิเป็ดกะทิอะไรก็ว่าไปวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนู เป็ดย่างคาร์เนชั่น เป็ดย่างหมักด้วยซอส นมสดคาร์เนชั่นไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับย้ำไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้แต่แม้แต่บาทเดียวอันนี้ซื้อมาเองกระป๋องละยี่สิบกว่าบาทนะครับนี่เราจะมาหมักกับเป็ดอ่าย่างไฟอ่อนๆนะครับบรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำพอย่างเสร็จแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วอ่า ทำน้ำจิ้มแจ่วกินแล้วก็เล่นน้ำไปตามภาษาวันหยุดครับวันนี้นี่ เป็ดย่างคาร์เนชั่นเดี๋ยวก่อนอื่นเลย เจาะกล่องคาร์เนชั่นแป๊บหนึ่งแล้วก็หมักกับเป็ดครับ อ่าผมหมักจากบ้านหมักเกลือมานิดหน่อยแล้วนะครับแล้วก็เราจะเอานมสดคาร์เนชั่นหมักไว้ก่อนแล้วก็ย่างไฟเหลืองๆเลย กินบรรยากาศ นี่เลยในน้ำเลยกินแล้วก็ล้างมืออยู่นี่นะครับวันนี้ ลำน้ำกกนี่มาจาก ส่วนหนึ่งของประเทศเมียนมานะครับอยู่ไหลมาจากประเทศพม่าเข้าที่ท่าตอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเด่น หมักเป็ดแป๊บนึงครับ นี่ครับนมสดเราเนี่ยหมักกับเป็ดที่เราเอาทา ทาเกลือหมักกับเกลือมาแล้วนะครับนี่เอานมสดไปเลยกระป๋องหนึ่ง ครับมันๆเลยนะมาดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ หมักนมสดไปเลยอย่างนี้ครับ เนี่ย แล้วก็ย่างไฟอ่อนๆนะครับย่างไฟที่มีขี้เถ้าหน่อย นี่ หมักไปเลยครับ เห็นไหม โอ้ หน้าตาหมักมาแล้วจะไหม้หรือว่าจะดำหรือว่าจะเหลืองอลามชามรอติดตามครับ ก็ ใช้เวลาหมักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสามสิบนาที ยี่สิบนาทีก็ได้เล่นน้ำรอ ที่นี่เย็นมากอากาศสบายสบายไม่ต้องไม่ร้อนครับนี่ หมักไว้แป๊บหนึ่งครับหมักกับนมสดไปเลยเดี๋ยวรอย่างนะครับ นี่ โอ้ ไฟแรงๆเลยครับอันนี้ไฟแรงไปเดี๋ยวต้องลดไฟนิดนึงแล้วก็ย่างให้มันเหลืองๆย่างก็ต้องเฝ้านะครับย่างสูตรนี้รับรองเป็นยังไงรอดู โอ้ไฟสะใจมากครับ โอ้เป็ดย่างคาร์เนชั่นพี่น้องดู เหมือนกับย่างกะทิไหมหมักกับคาร์เนชั่นไปหอมครับหอมหวดมากเลยนะมีน้ำเฮบูบอยเอาใส่ตัวนี้จบเลย นี่ย่างไปเลยครับดู ย่างแบบเดียวเหลืองๆนี่เลยครับ ต้องย่างทีละตัวเนาะเพราะว่าที่ย่างมันเล็ก นี่ครับ อ้าวย่างไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแจ่วพอมันสุกมาทำน้ำจิ้มแจ่วแจ่วเปรี้ยวใส่มะนาวนะครับอ่ากินปิ้งเป็ดนี่ต้องกินกับแจ่วมะนาวจะอร่อย เราดูด้วยกันนะครับ เป็ดย่างคาร์เนชั่นโอ้ย่างมามันมากครับน้ำมันแบบแตกกระจายสวาเซสวาเซเลยดูต้องใช้หินจากลำน้ำกกนี่แหละมาทำให้มันสูงขึ้นย่างแป๊บเดียวครับความมันมันออกมาเยอะมากเลยเห็นไหมโอ้นะแต่ว่าสีสันน่ากินนะเห็นไหม นี่ครับ ดูควัน ย่างไปเรื่อยๆครับเอาหินมาบังไว้ให้มันสูงๆหน่อย โอ้ ควันแต่บรรยากาศดีอืม เดี๋ยวเมนูนี้ น่าจะเด็ดกินกับน้ำจิ้มแจ่ว สุดยอดสุดยอด ถ้าร้อนก็โดดน้ำตูมเลยสบายสบายครับ โอ้แป๊บเดียวครับมาดูหน่อยสีสันของเป็ดเรา เป็ดย่างคาร์เนชั่นครับข้างหลังนี่เหลืองทองบางหลังบางอย่างก็เหลืองไม่ไหม้หน่อย ไฟมันแรงครับนี่ ก็น่ากินอยู่นะนี่ครับ มันก็หมักกับน้ำนมไปมันก็นุ่มอ่ะนุ่มขึ้นกว่าเดิมครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มเอ่ออุ้ยอุ้ยหัวเป็ดลุงเด่น ทำน้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไร ตามกันตรงนี้เลยน้ำจิ้มเปรี้ยวแจ่วเปรี้ยวครับใส่ข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะวันนี้ใส่ น้ำผึ้งเดือนห้า สีอย่างนี้เลยหอมหวานมากครับ กินแล้วติดใจก็อยู่บ้านก็นั่งกินทั้งวันนะครับเนี่ย กินวันละช้อนสองช้อน ใส่น้ำอุ่นกินได้นะ ดูสีมันนะ ดูสีของน้ำผึ้งนี่นะครับเดี๋ยวจะเอาเป็นดู เกรดสุดๆเลยครับเป็นน้ำผึ้งป่าแท้เนาะ อืมหอมหวานชื่นใจ หวานมากอร่อยชื่นใจ นี่ก็เดี๋ยวทำเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วอ่า อืม ชื่นใจมากครับ อืม ถ้าเอาทาเป็ดได้ยิ่งอร่อยแล้วเนี่ย <laughs> แต่มันอาจจะไหม้ครับมันหวาน โอ้โหเป็ดหนังกรอบนะครับกำลังน่ากินเลยเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เป็ดหนังกำลังโอเคเลยโอ้อากาศช่วงเดือนเมษาเนาะ มีน้ำแดงเฮบูบอย ไม่ใช่สปอนเซอร์สักอย่างเลย ตามด้วย นมสด คาร์เนชั่น ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์อยู่ดีเลยนะ แต่ปีใหม่รีวิวให้ครับ เจ้าของบริษัทได้เห็นก็ส่งมาให้ชิมแล้วกันนะใส่นมสดคาร์เนชั่นเข้าไปเลย ใส่ไปในน้ำแดง อืม กลายเป็นนมเย็นครับ เขาเรียกคนนี่เขาเรียกนมเย็น ชื่นใจดับร้อน อืม หอมชื่นใจมาก ครับ ชื่นใจสุดๆเลยก็เป็นนมเย็นทำกินที่บ้านได้ครับ อืม มาดู เป็ดลุงเด่นหน่อย โอ้ว่าจะทำน้ำจิ้มยังไม่ทันยังไม่ได้เตรียมน้ำจิ้มมาเลยนี่ น้ำจิ้มก็มีพริกป่นมีข้าวคั่วมีมะนาวใส่น้ำผึ้งเข้าไปหน่อยเดี๋ยวก่อนจะทำน้ำจิ้มผมขอลองปาดกินหนังกรอบๆมันก่อนนี่ นี่ครับคือปาดกินไปเรื่อยๆข้างหลังตูดมันเนี่ยเหลืองๆเลยดู ดูน่าน่ากินนะน่าทานดีครับ เดี๋ยวกล้องมาจับใกล้ๆเลยจะได้เห็นเห็นหนังมันโอ้โหหนังกรอบเลยครับ นี่เหมือนเหมือนหนังเป็ดหนังกรอบเลยจะกินอะไรมันกรอบๆก็กินไปก่อน โหหนัง ห่อๆเลยดูป้าเท่านี้ครับ หนังกรอบๆครับลองชิมดู อืม อร่อยนะอืม นุ่มกว่าเป็ดปกติครับ อืม หมักเกลือมารสชาติดีครับ หนังอร่อยมากเลย อืมมาอยู่น้ำมันอยู่ในริมน้ำแล้วก็มากินอย่างเงี้ยเนาะ อืม อืมเป็ดย่างครับยังมันทำยังไม่ได้ทำน้ำจิ้มแจ่วนะแต่ว่าคนทำหิวครับ ย่างมาหนังเหลืองๆเลย อืม นุ่มครับ หมักแต่เกลือ อืม อร่อยเลย สูตรนี้ใช้ได้เลยครับ เป็ดสองตัว ฮะ อืมอร่อย หนังมันกรอบๆเนี่ย อือหือ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแป๊บหนึ่งอร่อยเลยเนาะ นุ่มๆนะครับ อืมแซ่บหลายมาทำน้ำจิ้มหน่อย เป็ดนุ่มดีครับนะจิ้ม ต้นหอมกินแล้ว อืม ใส่ พริกป่น ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำผึ้งเดือนห้าครับ หวานชื่นรื่นบรม คนแล้วคนแล้วคนเสร็จตามด้วยน้ำปลาอย่างดีเข้าไปครับใส่มะนาวแล้วก็ตามด้วยต้นหอมไปเลยครับ นะ น่ากินเลยคนเบาๆได้ความเปรี้ยวจากมะนาวส่วนใหญ่ทันครับ แล้วก็ความหวานจากน้ำผึ้งเดือนห้า กินกับเป็ดย่าง นี่สีสันน้ำจิ้มเนี่ยดู เวลาจิ้มจิ้มอย่างนี้นะครับ โอ้มันจะฉ่ำ หวานนิดๆจากน้ำผึ้งเดือนห้า อืม แซ่บเวอร์ แซ่บหลายครับน้องเมื่อกี้ เอฟ ซี บอกลุงเด่นเอาปลาไหมไม่รู้เป็นใคร เขาจะปลาอยู่ฝั่งไหนนู้นอ่ะนะครับ กินไปย่างไปหนังเหลืองเลยนะ อืม นี่ครับเอาหนังมากินก่อน ครับปาดมาอย่างนี้โอ้ยฮอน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 หนังอย่างนี้เลยหนังแบบกรอบๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วไป อืม แซ่บครับพี่น้อง อืมหอมๆน้ำจิ้มก็นัวดีเปรี้ยวๆดี อืมอร่อยอืม สะใจมันกินในริมแม่น้ำอย่างเงี้ยครับ ปาดกินหนังอกนี่หน่อย อันนี้ต้องสับครับอันนี้อาจจะปาดกินจะไม่อร่อยต้องสับเอา กินหนังมันก่อนอืม อืม สบายสบายย่างไปเรื่อยกินไปเรื่อยครับครับเพื่อนๆดูหน้าตาของน้ำจิ้มเราอืมเข้มข้นเข้มข้นครับเปรี้ยวมะนาวหน่อยๆนะใส่น้ำผึ้งมันก็จะเหนียวหนืดๆนี้ครับไม่หวานเกินนะครับแบบพอดีพอดี กลิ่นของธรรมชาติครับน้ำจิ้มหอมมากครับถือว่าเด็ดมากครับน้ำจิ้มมานั่งกินมานั่งชมบรรยากาศนี้ครับถ้ามีเพื่อนฝูงมาแต่ว่าช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดนั้นก็ เขาให้อยู่แบบสันโดษก็จะดีกว่านะครับก็โอ้โหเสื้อโรงเรียนนี่ครับปาดกินกันไปชิมกันไป ไม่น่าเกลียดครับหมักกับหมักนมคาร์เนชั่นผมว่าอร่อยนะมันนุ่มดีครับเนี่ยมันจะหนังมันจะนุ่มๆเลย ปาดก็กินได้เลย อือหือมันมาก นุ่มนะครับ อืมอร่อยดี อืม อยากกินส่วนไหนคือปาดปาดกินแบบบุฟเฟ่ต์ครับ พอกินหนังอะไรเสร็จก็ เวลาไปกินเป็ดย่างเนี่ยเขาจะกินหนังมันก่อนนะถ้ากินหนังเสร็จเขาก็จะสับกระดูกมันสับสับแต่เนื้อยิ่งร้านขายเป็ดร้านใหญ่เขาจะมีเทคนิคในการแล่ แล่แล่ซ้ายแล่ขวาทุบๆสับๆเอาแต่เนื้อ จะไม่ได้กินกระดูกเลยกระดูกก็จะเอาทิ้งส่วนส่วนหนึ่งเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆส่วนนี้ หนังกำลังเหลืองครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับกรอบๆอย่างนี้ครับย่างย่างบนเตาหินครับ ดู สีเหลืองอร่ามชามเนี่ยน่ากินอย่างนี้นะครับดู เนี่ยสุกหมดแล้วเห็นไหมนี่ครับหนังของเขา เห็นไหมเวลาเสิร์ฟมาก็ไม่ต้องเสิร์ฟบนวางบนตัวตัวของเขาเองเลยครับ นี่แล่อย่างนี้เลย นี่ แล่มาแล้วก็เสิร์ฟวางวางข้างบนนี่เลยครับ อยากกินส่วนไหนก็แล่ส่วนนั้นไปเลยครับนี่ เดี๋ยวมันจะไม่มีมันแล้วนะมันจะไม่มีซาวๆแล้วนะเพราะว่ามันไอ้ น้ำมันมันจะหายไปแล้วครับเพราะเรากินหนังมัน นี่เห็นไหม โอ้โห ยอด โอ้คุ้มนะซื้อเป็ดอย่างนี้มากินครับเขาหมักให้เรียบร้อยแล้วเป็ดพวกนี้ หมักเขาหมักเกลือมาเรียบร้อยมีในซูเปอร์ ใหญ่ๆครับเป็ดเป็ดบางทีเนี่ยมันถอน ถอนขนถอนอะไรย่างซื้ออย่างนี้มาอร่อยครับเนี่ยก็กินหนังนี่เลย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็ยิ่งเด็ด เปรี้ยวๆ อืม อร่อยมาก แค่หมักนมคาร์เนชั่นก็นุ่มเหลือเกินนะ หนังเหลืองๆเลยอะ น่ากินมาก ถูกใจครับ ย่างไปกินไป หนังคอนี่เหลืองๆเลย อืมอร่อยมากเลย อร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะครับ หมักกับนม บางทีเขาเอาไก่ไปหมักกะทิเอาเป็ดไปหมักกะทิเนี่ยเราหมักนม นุ่มดี ขอทาครับขอทา นุ่มดีนุ่มดีโอ้สะใจดีอะ ซื้อมากินเป็นตัวนี่สะใจมากครับ โอ้ สองตัวนี่กินได้ห้าหกคนนะเพื่อนๆแต่ว่ากินอย่างนี้มันก็อาจจะ ยังไงมันออกจะเลี่ยนๆหน่อยนะถ้ามีเครื่องดื่มหรือมีส้มตำมีตำถั่วตำบักฮุง ส้มตำแซ่บๆนี่ก็น่าจะ work กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ แต่ว่าหมักกับสูตรหมักนี่ไม่น่าเกลียดหมักได้ดีเลยครับนุ่มเลยหรือว่าเขาหมักมานุ่มอยู่แล้วไม่รู้แต่ว่า พอหมักนมเข้าไปเนี่ยมันก็นุ่มดี อืมครับ อืมมีเอ็นด้วยอืมส่วนหน้าอกนี่ เป็นกระดูกอ่อน อืมกรอบกรุบๆเลยครับ เดี๋ยวกินส่วนนี้ดีกว่าอร่อยดี อืม อร่อยเนาะ ครับ ตัวร้อยกว่าบาท คุ้มเลย คนเหนืออาจจะไม่นิยมที่จะทานเป็ดร่วมกัน เป็นความเชื่อเป็นความถือ บางเรื่องเป็ดบางเรื่อง ไม่ให้กินเป็ดกินตุน กินหอยจูบเนี่ยด้วยกัน แต่ว่าถ้าเรามาย่างกินคนเดียวกินครอบครัวก็ได้อยู่ครับโอ้นี่มันๆเลย นี่มันเกิน เอานี่เอาอกนี่ นี่เอาไปทำ ถ้ากินไม่หมดนะทำผัดกะเพราครับ กะเพราเป็ดอ่าใส่กะเพรา หาแต่เนื้อเนื้อขาเนื้ออะไรเนี่ยครับเอาไปทำเป็นกะเพราได้ หนังกรอบๆเลยงูหนังเหลืองน่ากิน นะ แต่กินเป็ดเป็นตัวเนี่ยมันเลี่ยนนะ เราต้องย่างให้มันเหลืองกว่านี้นิดนึงนะครับเอากินแต่หนังมันก่อนแล้วก็เนื้อมัน ที่จริงเทคนิคในการกินเป็ดสุกประมาณนี้พอดี อย่าเอาแบบแห้งๆเหมือนไก่ไม่ work นะครับเป็ดนี่มันต้องแบบนี้มันจะฉ่ำ ผมว่าอย่างเงี้ยแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันโอเค นะครับปาดขามากินเลย ฉ่ำดีครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศอยู่ริมน้ำเนาะฟังเสียงนกเสียงกาครับ นก นี่ ขาอย่างนี้เลยครับชีกลิ่นหวานๆเลยอืม อืมอร่อย เหมาะขนาด มีโอกาส ช่วงสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนหาที่เย็นๆ ทำเมนูพวกนี้ต้องหาที่เย็นๆกินครับ ถ้าไปนั่งที่ร้อนๆนี่ อาจจะโมโหเพราะมันร้อนแต่ว่ามาอยู่งี้อากาศเย็นสบายครับร้อนมาก็ลงน้ำหน่อย กินข้างแม่น้ำเนาะธรรมชาติสร้างมาครับ อืม เขาหาปลามาจากฝั่งนู้นนะ ช่วงนี้เขาก็งด สถานที่ท่องเที่ยวเงียบหมดครับเงียบกริบเลย ปีนี้ก็หนักหนาสาหัสพอพอกันเนาะ ก็คนที่อยู่แถวบ้านเขาก็ นี่นะครับมาอยู่ตามท้องไร่ท้องนาไปสวนบ้างไปกินข้าวสวนกันบ้างไปกินข้าวตามทุ่งนากันบ้างนะครับ เจอแหล่งน้ำธรรมชาตินี่เขาก็ ปลีกวิเวกมาอยู่กันแบบนี้ต้องการความสงบแล้วก็ เอ่อ เรื่องของหลายๆอย่าง หาเมนูมาทำปิกนิกกินกันกับครอบครัวอย่างนี้โอเคกว่าครับ อืม นุ่มดีอะแซ่บหลายครับ อืม แซ่บได้ หวานดี อืม กินเป็ดตัวนี้ไม่กินข้าวสองวัน <laughs> อิ่มนะ มันมันเป็ดนี่มันมันนี่มากเลย เทคนิคการย่างเป็ดก็จะย่างเป็ดย่างไก่อย่าไฟแรง ไฟอ่อน เป็นไหมเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เอฟ ซี ครับปีนี้กลับบ้าน ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย แค่ได้อยู่กับครอบครัวก็มีความสุขแล้วเนาะอยู่กับพ่อกับแม่ก็ไปหาพ่อหาแม่ หากลับเดินทางกลับ ครับกลับกรุงเทพกลับต่างจังหวัดก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ครับ ปากินไปเรื่อยๆ สงสัยจะไม่ได้ผัดกะเพราละ หนาๆเลย ครับ เนื้อนุ่มดีนะ มันเหลืออีกตัวนะครับเป็ดเอามาสองตัวอากาศจะหิว โมโหหิวว่าจะกินคนเดียวสองตัวเลย อืม มันนุ่มเดียว หนังมัน เนื้อสวยครับ เป็ดตัวนี้เนื้อมันเยอะเลยเนาะ เนื้อมันหนาเนื้อมันเยอะครับคุ้มอยู่นะ กินไม่หมดก็เดี๋ยวไปผัดกะเพรากินต่อ กับข้าวได้ กับแกล้มอร่อย ผัดกะเพราเป็ดย่าง ใช้พริกแห้งในการผัด ไม่เหม็นเขียวพริกแห้งกระเทียม ผัด เราเป็ดสับสับใส่เป็นกะเพราเป็ดใส่กะเพราบ้านใส่เยอะๆกะเพรา หอมครับ เดี๋ยวปาดกินปีกหน่อยๆกัน ได้บรรยากาศอยู่ครับมา กินริมแม่น้ำเนาะแล้วก็ย่างกินเอง จุดเตาย่างกันเอง ถือว่าโอเคครับได้บรรยากาศดี อืม เอฟ ซี อยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ เดินเอาป่ามาปิ้งกอว่ะเอาปลามาเขาจะเอาเขาไปหาปลากัน วันหยุดเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็มาหาปลากันเลยครับ กินเสร็จก็ กินต่อเนื่องไม่ไหวมันมัน มันนุ่มนี่นะแต่มันมัน แล้วก็ไม่มีเครื่องดื่ม ที่พอจะมาช่วยให้มันหายมัน <laughs> กินกับ กินเป็ดย่างกับนมเย็นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะ รู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ <laughs> ต้อง กินนมเย็นนี่ต้อง ร้อนๆ ไปไหนมาร้อนๆเหนื่อยๆกระหายกระหายเนี่ยกินนมเย็นเนี่ยโอเค แต่มากินกับเป็ดย่างออกมันๆเนี่ยไม่ค่อยเข้ากัน ครับ โอ้ชื่นใจครับก็ สามสี่โมงแล้วก็ เดี๋ยวก็เล่นน้ำสักพักหนึ่งนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวมีโอกาสเพื่อนๆลองดูนี่ ซื้อเป็ดมาเลยมาย่างครับหมักนมหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือเข้าไปในนั้นตัวตรงหมักหน่อยหนึ่ง นมจะซึมเข้าไปในเนื้อแล้วก็หอม ถ้าอยากให้มันถูกใจหน่อยมีน้ำอันนี้หน่อยก็ได้แต่อย่าไปกินเยอะ กินพอแบบ ให้มันเข้ากับกับเป็ดเราอร่อยแน่นอนครับถูกใจแน่นอน เทคนิคอีกอย่างหนึ่งการย่างเป็ด อย่าหนี อย่าหนีไปเล่นน้ำอย่าหนีไปทำธุระอย่างอื่นกลับมาไหม้มากเพราะว่าเป็ดมันมันนะครับ ที่เขาย่างเป็ดกันเขาแยกเตากับแยกตัวย่างไปเลยเป็ดนี่หลังเหลืองกรอบเลย ถ้ามาย่างอย่างเงี้ยไม่ได้กินแน่นอนมันจะไหม้นะแต่ว่าลุงเด่นย่างวันนี้ก็ ไม่น่าเกลียดครับ นี่สีสันหน้าตา ได้นะครับถ้าเหลือก็ผัดกะเพราต่อตัวนั้นก็ เดี๋ยวตอนเย็นเรียกทีมงานมากินข้าวที่บ้านอะไรก็ เฮียทันทีมงานแถวบ้านน้าลุงน้าเล่ก็แบ่งกันไปปิ้งแบ่งไปกันไปกินครับ ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ ให้เห็นบรรยากาศอยู่แถวบ้านๆเรานี่แหละจะไปไหนก็ต้องรอติดตามนะครับขอให้ประเทศไทยเราตื่นจากฝันร้ายไวๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แซ่บๆอยู่เด้กินกันต่อครับนี่แซ่บๆอยู่ อืมหวานๆ ไปแล้วครับ